สวัสดีค่ะ MeeOy มีเมนูอ่องมันกุ้งที่มีรสชาติเค็มๆมันๆ และมีกลิ่นที่หอมชวนน่ารับประทาน สามารถนำไปทำอาหารจานเดียวได้หลากหลายเมนู ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำกุ้งมาล้างน้ำให้สะอาดก่อน กุ้งที่MeeOyใช้เป็นกุ้งทะเล น้ำหนักของกุ้งที่MeeOyใช้อยู่ที่ประมาณ สอง กิโลกรัม หลังจากที่ล้างน้ำสะอาดดีแล้วให้ตัดส่วนตาและหนวดออกทิ้ง เวลานำไปทำอ่องมันกุ้ง ส่วนของหนวดจะได้ไม่พันติดกัน หลังจากนั้นให้แกะส่วนเปลือกของหัวออก และตัดตรงส่วนหัว เพราะว่าอ่องมันกุ้งจะใช้แค่ส่วนบริเวณหัวเท่านั้น ใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ ผ่าตรงกลางของหัวอีกครั้ง เพื่อเอาขี้กุ้งออก ขี้กุ้งจะเป็นลักษณะสีดำๆค่ะ ถ้าเป็นลักษณะสีเขียวอ่อนๆ อันนั้นไม่ใช่ขี้กุ้งนะคะ อันนั้นคือมันกุ้ง หลังจากที่เอาขี้ส่วนหัวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องล้างน้ำอีกแล้วนะคะก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนหมดครบ สอง กิโลกรัม กุ้งบางตัวก็ไม่มีขี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ หลังจากที่ทำส่วนของหัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOyก็จะปอกเปลือกส่วนของตัวกุ้งด้วยเช่นกัน เพื่อเก็บไว้ทำเมนูอื่นต่อไป และกุ้งที่นำมาใช้ทำอ่องมันกุ้ง ควรเลือกใช้กุ้งทะเล และกุ้งที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่ากุ้งขนาดใหญ่จะมีมันกุ้งมากกว่ากุ้งขนาดเล็กหลังจากที่ตัดส่วนหัวและเอาขี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเตรียมสมุนไพรทั้งหกชนิด จะนำสมุนไพรมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ MeeOyจะหั่นข่าก่อนนะคะ ท่านผู้ชมสามารถหั่นสมุนไพรอะไรก่อนก็ได้ค่ะ ข่าที่ใช้เป็นข่าแก่นะคะ ถ้าข่าแก่จะมีความหอมมากๆเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปชั่งให้ได้น้ำหนัก สิบ กรัม หลังจากนั้นตักใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน MeeOyจะหั่นตะไคร้ต่อเลยนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ และนำไปชั่งให้ได้ ยี่สิบ กรัม สมุนไพรทั้งหมดก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ หลังจากที่หั่นตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ต่อไปเป็นการหั่นรากผักชี น้ำหนักของรากผักชีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กรัม หลังจากนั้นให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ต่อไปเป็นการหั่นหัวหอมแดง หัวหอมแดงให้ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดก่อน และนำไปชั่งให้ได้ สี่สิบ กรัม และนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นให้ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการนำกระเทียมมาสับ กระเทียมที่MeeOyใช้เป็นกระเทียมจีน ท่านผู้ชมสามารถใช้กระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ให้นำกระเทียมมาปอกเปลือก ล้างทำความสะอาด และชั่งให้ได้น้ำหนัก ยี่สิบ กรัม หลังจากที่สับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน สมุนไพรสุดท้ายคือใบมะกรูด สาม ใบ ให้ดึงเอาแกนกลางออกทั้ง สาม ใบเลยค่ะ เมื่อดึงเอาแกนกลางออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน นี่คือสมุนไพรทั้งหกชนิดที่แม่อ้อยหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการผัดสมุนไพร ตั้งกระทะ เปิดไฟกลาง เติมน้ำมันพืช สามสิบห้า กรัม พอน้ำมันร้อน เติมกระเทียมสับลงไปค่ะ หอมหัวแดงหั่น รากผักชีหั่น ข่าหั่น ตะไคร้หั่น หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนสุกและมีกลิ่นหอม และตามด้วยใบมะกรูด และคนส่วนผสมให้เข้ากัน ที่แม่อ้อยไม่ใส่ใบมะกรูดตั้งแต่แรก เพราะว่าใบมะกรูดค่อนข้างสุกง่ายค่ะ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมมีกลิ่นหอมมากขึ้น และเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองอ่อน ให้เติมหัวกุ้งลงไป และให้ปรับไฟเป็นไฟแรง คนส่วนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อย การเติมสมุนไพรลงไปจะทำให้อ่องมันกุ้งมีกลิ่นที่หอมและมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้เติมน้ำสะอาด น้ำสะอาดที่ใช้อยู่ประมาณหนึ่งลิตร แต่จะเติมเพียงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ วิธีนี้จะเป็นการต้มหัวกุ้งค่ะ ต้มจนเดือดแล้วจึงคน และก็คนเป็นระยะระยะไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ค่ะ มีอ้อยใช้เวลาในการต้มหัวกุ้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากที่ต้มนานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก็จะคนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งและปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้พักส่วนของหัวกุ้งนี้จนอุ่น หลังจากที่อุ่นดีแล้วให้นำไปใส่เครื่องปั่น มีอ้อยจะไม่ปั่นในขณะที่กำลังร้อนๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้เครื่องปั่นพังได้ง่ายๆ และปั่นส่วนผสมของหัวกุ้งให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่ปั่นส่วนผสมจนละเอียดดีแล้ว ให้นำส่วนผสมนี้ไปกรอง มีอ้อยจะแบ่งกรองออกเป็นสองครั้งค่ะ เพราะว่าตะแกรงกรองของมีอ้อยมีความใหญ่ไม่พอ หลังจากที่ตักใส่ตะแกรงกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ช้อนหรือทัพพีนะคะ คนๆแบบนี้เลยค่ะ ให้กรองส่วนผสมเพื่อเอาน้ำหัวกุ้งออกมาให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นให้นำกากที่เหลือไปเทใส่ภาชนะหรือชามผสมอีกใบ และกรองส่วนผสมที่เหลือให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือกากที่เหลือจากการกรองครั้งแรก มีอ้อยจะเทกากที่เหลือจากการกรองครั้งที่สองนะคะ มาผสมกัน ตรงส่วนกากนี้มีอ้อยยังไม่ทิ้งค่ะ มีอ้อยจะมาผสมกับน้ำ โดยเติมน้ำสะอาดประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ลงไปในโถปั่น เพื่อเป็นการล้างโถปั่น น้ำสะอาดนี้ก็คือน้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร ที่มีอ้อยใช้ไปครึ่งหนึ่งตั้งแต่แรกที่ต้มหัวกุ้ง ส่วนที่เหลือก็เติมลงไปผสมกับกากให้หมดเลยค่ะหลังจากที่เติมน้ำลงไปแล้วให้คนส่วนผสมให้เข้ากัน จนส่วนของกากกระจายตัวไม่จับตัวกันเป็นก้อน และให้นำส่วนของกากนี้ไปกรองผสมกับน้ำหัวกุ้งที่กรองตั้งแต่แรกได้เลยค่ะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำอ่องมันกุ้ง โดยตั้งกระทะเปิดไฟแรง เติมส่วนผสมของหัวกุ้งที่กรองลงไปค่ะ รอจนส่วนผสมเดือด และคนส่วนผสมไปเรื่อยๆ อย่าลืมปาดส่วนผสมที่ติดอยู่บริเวณขอบกระทะด้วยค่ะตอนนี้ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ค่ะ คนบ้างหยุดบ้าง หลังจากที่คนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ส่วนผสมเริ่มแห้งลงเล็กน้อย และมีมันกุ้งสีแดงๆลอยอยู่บริเวณผิวด้านบน ตามภาพในวิดีโอแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ปรับไฟเป็นไฟกลาง และก็ให้คนอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมปาดขอบส่วนผสมที่ติดอยู่บริเวณขอบกระทะด้วยค่ะ ตอนนี้มีอ้อยจะได้กลิ่นจากอ่องมันกุ้งที่มีความหอมมากๆมีอ้อยจะไม่ปรุงรสใดๆเลยค่ะ เพราะว่าอ่องมันกุ้งที่ใช้เป็นกุ้งทะเลจะมีความเค็มที่อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เมื่อคนจนส่วนผสมเริ่มแห้งและมีความเข้มข้นขึ้น ตามภาพในวิดีโอแบบนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็พักส่วนของอ่องมันกุ้งนี้ให้เย็นสนิท แล้วจึงนำไปบรรจุใส่ภาชนะหรือขวดโหลที่มีฝาปิด ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในตู้เย็นสามารถเก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะอ่องมันกุ้งนี้เวลาจะนำมารับประทานจึงค่อยมาปรุงรสที่หลัง จะเติมรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเพิ่มให้ได้รสชาติที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ หรือจะนำมาทำเป็นเครื่องปรุงรสอาหารประเภทยำต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้มีอ้อยขอทำง่ายๆนะคะ โดยเติมข้าวสวยร้อนๆลงไปในกระทะที่มีอ่องมันกุ้งติดอยู่บริเวณก้นและขอบกระทะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตักใส่จาน แต่มีอ้อยจะตักใส่ถ้วยนะคะ และจะนำไปตกแต่งบนจานอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ดูสวยงามและน่ารับประทาน หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะเพิ่มเติมด้วยไข่ต้ม กุ้งต้ม ให้ใส่ปริมาณตามใจชอบได้เลยค่ะ สับปะรดหั่นชิ้นเล็กๆ ส่วนสับปะรดถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพิ่มเติมด้วยอ่องมันกุ้ง พริกน้ำปลา และผักชีหรือผักที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยทาน แล้วก็ยังไม่เคยลองทำทาน ลองทำดูนะคะ MeeOy รับรองเลยค่ะว่าอร่อยและท่านผู้ชมต้องชอบ แต่เมนูนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเล MeeOy ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ